ผัดแต่ผักธรรมดาก็ได้ค่ะ ใส่กระเทียม ใส่พริกนะคะ รวมกันนะคะเพื่อนๆค่ะโขลกให้ละเอียดแล้วก็รวมกันเนาะผัดลงไปครัวก็อาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะเป็นมีแค่เตาแก๊สเล็กๆนะคะ แล้วก็มีที่เล็กๆน้อยๆเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ผัดผักบุ้งนะคะ วันนี้ผัดผักบุ้งโดยใช้หมูนะคะใช้หมูนะคะ หมูพะช่อค่ะเพื่อนๆค่ะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ การใช้คำพูดนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็ครัวก็อาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะเป็นมีแค่เตาแก๊สผัดแต่ผักธรรมดาก็ได้ค่ะ ใส่กระเทียม ใส่พริกนะคะ รวมกันนะคะเพื่อนๆค่ะโขลกให้ละเอียดแล้วก็รวมกันเนาะผัดลงไป ทานกับข้าวสวยนะคะ หรือทานกับข้าวต้มนะคะ หรือใครจากจะเปลี่ยนจากผักบุ้งเป็นคะน้าหรือจะเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ เล็กนะคะ แล้วก็มีที่เล็กๆน้อยๆเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ผัดผักบุ้งนะคะ วันนี้ผัดผักบุ้ง มาอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็มาเป็นแม่ครัว นะคะแม่ครัวอีกหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะผัดผักบุ้ง ผัดใจให้กันและกันนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ครัวก็อาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะเป็น มีแค่เตาแก๊ส คือนี่ต้องมีการระมัดระวังนะคะเพื่อนๆก็คั่วหมูไปจนสุกแต่ถนัดอยู่ค่ะเพื่อนๆทำได้อยู่นะคะ เมนูนี้เนาะ ถ้าใครที่แบบว่ายังมองหากับข้าวมื้อเย็นอยู่ยังไม่มีก็จะเป็นผัดผักเล็กๆคือนี่ต้องมีการระมัดระวังนะคะเพื่อนๆก็คั่วหมูไปจนสุกเล็กนะคะ แล้วก็มีที่เล็กๆน้อยๆเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ผัดผักบุ้งนะคะ วันนี้ผัดผักบุ้งนะคะเพื่อนค่ะบุ้งกินน่ารับประทานไหมคะ นะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะอยู่ในห้องเช่าเล็กๆนะคะ ก็จะ ห้อง คือนี่ต้องมีการระมัดระวังนะคะเพื่อนๆก็คั่วหมูไปจนสุกนะคะ ใส่เครื่องปรุงอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตามลงไปในผักบุ้งนะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็เปิดไฟนะคะ เปิดไฟให้แรงนะคะเพื่อนๆค่ะเปิดน้อยๆใส่หมูนิดๆหน่อยๆนะคะ ถ้าไม่อยากใส่หมูแล้วก็อะไรก็ผัดแต่ผักธรรมดาก็ได้ค่ะ ใส่กระเทียม ใส่พริกนะคะ รวมกันนะคะเพื่อนๆค่ะโขลกให้ละเอียดแล้วก็รวมกันเนาะผัดลงไป ส่วนมือนี่ก็อีกมือนึงก็ทำกับข้าวอีกมือนึงก็จับโทรศัพท์นะคะเพื่อนๆนะคะ จับโทรศัพท์ไปมันก็เลยดูเหมือนจะไม่ถนัดนะคะ แต่ไฟให้แรงเพราะว่าผักบุ้งจะได้ไม่เขาเรียกว่าไงจะได้ไม่ช้ำนะเพื่อนๆเนาะจะได้ไม่ช้ำ นะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะนะคะเพื่อนๆค่ะผักบุ้งกินน่ารับประทานไหมคะ นะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะอยู่ในห้องเช่าเล็กๆนะคะ ก็จะ ห้องลบไปอีกหนึ่ง เสียงแล้วนะคะ ต้องมาพากย์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเผลอใช้คำพูดละเอียดอ่อนลงไปค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะเพื่อนๆค่ะบุ้งกินน่ารับประทานไหมคะ นะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะอยู่ในห้องเช่าเล็กๆนะคะ ก็จะ ห้องโดยใช้หมูนะคะใช้หมูนะคะ หมูพะช่อค่ะเพื่อนๆค่ะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ การใช้คำพูดนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็โดยใช้หมูนะคะใช้หมูนะคะ หมูพะช่อค่ะเพื่อนๆค่ะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ การใช้คำพูดนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็เพื่อนเนาะข้าวต้มก็ยิ่งดีนะคะ ข้าวต้มช่วงเย็นๆนะคะ อร่อยไหมคะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นผักบุ้งจีนบุ้งทานกับข้าวสวยนะคะ หรือทานกับข้าวต้มนะคะ หรือใครจากจะเปลี่ยนจากผักบุ้งเป็นคะน้าหรือจะเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะคะไฟให้แรงเพราะว่าผักบุ้งจะได้ไม่เขาเรียกว่าไงจะได้ไม่ช้ำนะเพื่อนๆเนาะจะได้ไม่ช้ำ นะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะแต่ถนัดอยู่ค่ะเพื่อนๆทำได้อยู่นะคะ เมนูนี้เนาะ ถ้าใครที่แบบว่ายังมองหากับข้าวมื้อเย็นอยู่ยังไม่มีก็จะเป็นผัดผักเล็กๆใจให้กันและกันนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทีนี้ต้องมีการระมัดระวังนะคะเพื่อนๆก็คั่วหมูไปจนสุกเพื่อนเนาะข้าวต้มก็ยิ่งดีนะคะ ข้าวต้มช่วงเย็นๆนะคะ อร่อยไหมคะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นผักบุ้งจีนโดยใช้หมูนะคะใช้หมูนะคะ หมูพะช่อค่ะเพื่อนๆค่ะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ การใช้คำพูดนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็โดยใช้หมูนะคะใช้หมูนะคะ หมูพะช่อค่ะเพื่อนๆค่ะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ การใช้คำพูดนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็บุ้งทานกับข้าวสวยนะคะ หรือทานกับข้าวต้มนะคะ หรือใครจากจะเปลี่ยนจากผักบุ้งเป็นคะน้าหรือจะเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ ใจให้กันและกันนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เล็กนะคะ แล้วก็มีที่เล็กๆน้อยๆเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ผัดผักบุ้งนะคะ วันนี้ผัดผักบุ้ง ทีนี้ต้องมีการระมัดระวังนะคะเพื่อนๆก็คั่วหมูไปจนสุกบุ้งทานกับข้าวสวยนะคะ หรือทานกับข้าวต้มนะคะ หรือใครจากจะเปลี่ยนจากผักบุ้งเป็นคะน้าหรือจะเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ ผักบุ้งนะคะเพื่อนๆค่ะผัดผักบุ้งค่ะ ก็จะมีกระเทียมนะคะโขลกให้ละเอียดเข้ากันนะคะ ปรุงรสให้เรียบร้อยค่ะนะคะไข่ก็ทานได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้ามีไข่ดาวก็ไข่ดาวก็ได้ แต่ถ้าไม่มีก็นะคะ ทานกับข้าวสวยก็อร่อย จะทานเป็นข้าวต้มก็อร่อยนะคะ เพื่อนๆเนาะข้าวต้มก็ยิ่งดีนะคะ ข้าวต้มช่วงเย็นๆนะคะ อร่อยไหมคะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นผักบุ้งจีน มาอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็มาเป็นแม่ครัวนะคะ แม่ครัวอีกหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะผัดผักบุ้ง ผัดแต่ถนัดอยู่ค่ะเพื่อนๆทำได้อยู่นะคะ เมนูนี้เนาะ ถ้าใครที่แบบว่ายังมองหากับข้าวมื้อเย็นอยู่ยังไม่มีก็จะเป็นผัดผักเล็กๆ ช่วงเย็นๆนะคะ นึกเมนูไม่ได้ก็เมนูนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ เป็นกำลังลบไปอีกหนึ่ง เสียงแล้วนะคะ ต้องมาพากย์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเผลอใช้คำพูดละเอียดอ่อนลงไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ส่วนมือนี่ก็อีกมือนึงก็ทำกับข้าวอีกมือนึงก็จับโทรศัพท์นะคะเพื่อนๆนะคะ จับโทรศัพท์ไปมันก็เลยดูเหมือนจะไม่ถนัดนะคะ แต่ถนัดอยู่ค่ะเพื่อนๆทำได้อยู่นะคะ เมนูนี้เนาะ ถ้าใครที่แบบว่ายังมองหากับข้าวมื้อเย็นอยู่ยังไม่มีก็จะเป็นผัดผักเล็กๆน้อยๆใส่หมูนิดๆหน่อยๆนะคะ ถ้าไม่อยากใส่หมูแล้วก็อะไรก็ไว้ให้แรงเพราะว่าผักบุ้งจะได้ไม่เขาเรียกว่าไงจะได้ไม่ช้ำนะเพื่อนๆเนาะจะได้ไม่ช้ำ นะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะลบไปอีกหนึ่ง เสียงแล้วนะคะ ต้องมาพากย์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเผลอใช้คำพูดละเอียดอ่อนลงไปค่ะเพื่อนๆค่ะถนัดอยู่ค่ะเพื่อนๆทำได้อยู่นะคะ เมนูนี้เนาะ ถ้าใครที่แบบว่ายังมองหากับข้าวมื้อเย็นอยู่ยังไม่มีก็จะเป็นผัดผักเล็กๆทานกับข้าวสวยนะคะ หรือทานกับข้าวต้มนะคะ หรือใครจากจะเปลี่ยนจากผักบุ้งเป็นคะน้าหรือจะเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ ครัวก็อาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะเป็นมีแค่เตาแก๊สกุ้งทานกับข้าวสวยนะคะ หรือทานกับข้าวต้มนะคะ หรือใครจากจะเปลี่ยนจากผักบุ้งเป็นคะน้าหรือจะเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ ผักบุ้งนะคะเพื่อนๆค่ะผัดผักบุ้งค่ะ ก็จะมีกระเทียมนะคะโขลกให้ละเอียดเข้ากันนะคะ ปรุงรสให้เรียบร้อยค่ะ นะคะเพื่อนค่ะบุ้งกินน่ารับประทานไหมคะ นะคะ ก็อย่างนี้ละค่ะเพื่อนๆค่ะอยู่ในห้องเช่าเล็กๆนะคะ ก็จะ ห้องไข่ก็ทานได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้ามีไข่ดาวก็ไข่ดาวก็ได้ แต่ถ้าไม่มีก็นะคะ ทานกับข้าวสวยก็อร่อย จะทานเป็นข้าวต้มก็อร่อยนะคะเพื่อน คือนี่ต้องมีการระมัดระวังนะคะเพื่อนๆก็คั่วหมูไปจนสุกนะคะให้แรงเพราะว่าผักบุ้งจะได้ไม่เขาเรียกว่าไงจะได้ไม่ช้ำนะเพื่อนๆเนาะจะได้ไม่ช้ำ นะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ลบไปอีกหนึ่งเสียงแล้วนะคะ ต้องมาพากย์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเผลอใช้คำพูดละเอียดอ่อนลงไปค่ะเพื่อนๆค่ะใจให้กันและกันนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ลบไปอีกหนึ่งเสียงแล้วนะคะ ต้องมาพากย์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเผลอใช้คำพูดละเอียดอ่อนลงไปค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวนี้ต้องมีการระมัดระวังนะคะเพื่อนๆ ก็คั่วหมูไปจนสุกนะคะให้แรง เพราะว่าผักบุ้งจะได้ไม่ เขาเรียกว่าไง จะได้ไม่ช้ำนะเพื่อนๆเนาะ จะได้ไม่ช้ำนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนเนาะ